โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นคลิปเปิด Gacha ครับแน่นอนว่า Gacha ที่ผมจะเปิดนะครับเป็นตู้ไหนไปไม่ได้นะครับนอกจากตู้ใหม่นั่นเองครับก็จะเป็นตู้นี้เลยครับราชาของเหล่าภูตฮาเล่ควินนะครับสำหรับตู้นี้ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วนะตัวละครที่มันอัดมาในตู้เนี่ยมันมีแต่ตัวที่ค่อนข้างเกลือนะคือมันไม่มีตัวแบบดึงดูดให้คนมาเปิดเท่าไหร่อย่างเช่นป่าเอสคานอร์ดัตมันฟ้าสำหรับคนที่จะมาเปิดตู้นี้นะครับสรุปก็คือทุกคนเนี่ยเปิดเพื่อหา King แดงตัวเดียวเลยครับตัวอื่นเนี่ยผมคิดว่าไม่มีใครน่าจะอยากได้ในตู้นี้สักเท่าไหร่นะสำหรับคนที่เล่นมาตั้งแต่แรกนะครับซึ่ง King แดงที่คนเปิดหากันครับก็เพราะ passive ของเขาเลยครับความโกรธของศาสตราเทพนะครับมันสามารถลดเจาะเกราะของศัตรูลงได้ครับเรียกได้ว่า ใครไม่มี Valenti แล้วมี King แดงเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ทดแทนกันได้เลยครับและยิ่งถ้าเกิดใส่ไปคู่กันนะบอกเลยครับว่าทีมเจาะเกราะเนี่ยร้องไห้ครับก็ในวันนี้นะครับหลังจากที่ผมไปชั่งใจนะครับว่าจะเปิดดีหรือไม่เปิดดีซึ่งผมเนี่ยก็อยากทำทีมหลายๆแบบนะผมก็อยากเพิ่มทางเลือกให้กับการจัดทีมของผมนะซึ่ง King แดงนี่แหละมันคือคำตอบครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาเปิดหา King แดงทั้งหมด1การันตีกันครับถ้าครบ1การันตีออกไม่ออกเนี่ยผมก็จะหยุดทันทีนะเอาจริงคือ ถ้าใครไม่มีความจำเป็นนะครับไม่รีบใช้ PVP จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าข้ามไปก่อนก็ดีนะว่า King แดงในอนาคตน่าจะเหมือนป่าเอสคานอนะครับคือมันน่าจะสิงสถิตอยู่ในหลายๆตู้และที่สำคัญ King แดงมันก็จะลงตู้ Gacha part 2ด้วยนะครับหลังจากเกริ่นไปเชียร์นะครับเราก็มาเปิดกันเลยดีกว่าครับ3 2 1ไปครับ โอเคไม่มีหมูนะครับตาไม่ชิงฟ้ามืดมนเฮ้ยแต่ดาบดีอยู่ครับ แปลงร่างขั้นแรกรับได้ไหม รับได้ครับมา ต้องบอกว่าเปิดได้สวยอยู่นะซึ่งถ้าเกิด King แดงมันออกระหว่างทางก่อนการันตีผมก็จะหยุดทันทีนะเพราะตู้นี้บอกเลยครับมันไม่มีค่าให้เราเปิดครบการันตีเท่าไหร่นะ3 2 1ฟาดเลยมา โอ้โหเล็งบีมแบบนี้ เรียบร้อย โอเคครับได้สีทองมา5อันนะโอเค ถือว่าเป็นออเดิร์ฟนะครับ 20% แล้วครับตอนนี้มาครั้งที่2หมูฮ้องมาเฮ้ยท้องฟ้าสดใส โอเคถือกิ่งไม้ถือกิ่งไม้กับหมูบอกเลยครับคอมโบนี้แม่งแรงโอเคจบโอ้โหชมไม่ได้ครับ ชมไม่ได้ เรียบร้อยก็มาต่อครั้งที่3ครับ โอเคหมูไม่มาเฮ้ยทำไมหน้ามันเบี้ยวเฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้หน้าบอลเบี้ยว เฮ้ยหรือว่ามันเบี้ยวอยู่แล้วเหรอโอเครับได้ครับ ดูดิ เฮ้ย ปกติหน้าบอสมันจะกลมๆไม่ใช่เหรอ เฮ้ยหรือว่านี่มันตัวแรกเอ้ยสีทอง โอเคครับสีลุง โอเคเบี้ยวไม่เบี้ยวไม่รู้รู้แต่ว่าเราลุงครับ เรียบร้อย โอเคใบเดียวนะครับตัวที่เท่าไหร่วะ1 2 3 4น่าจะตัวที่7นะตัวที่7วิเวียนครับ อาริโอนี่ เห็นมีคนบอกว่าถ้าเปิดได้ Lilia เนี่ยถือว่าดีนะ โอเค โดเกต อุ้ยตัวต่อไปนะครับมามัดวิเวียนมาให้โชว์ด้วย3 2 1 King แดงเฮ้ย เอายังเดี๋ยวตัวที่8ครับตัวที่8โอเคลุ้นโหเมื่อกี้นี่ลุ้นไปแล้วนะไม่เป็นไรลุ้นอีกทีครับ3 2 1มา King แดงได้โปรดเฮ้ย
その弱さが敗因だ。
โอเค แดงเหมือนกันแต่ไม่ใช่ครับ คิวทันเดอร์นะครับ 40% นะมา ต้องบอกว่าเกตเราโดนขัดจังหวะนะครับเฮ้ยดูดิ หน้ามันเบี้ยวอยู่แล้วเหรอคือผมเปิดมาเยอะหรือว่าผมไม่เคยสังเกตอะ โอ้โหโดนตบกระเด็น เรียบร้อยครับ โอเค 60% แล้วครับเอาจริงวันนี้นี่ต้องบอกว่าเกมเร็วนะหรือว่าเราต้องมาชดใช้กับตู้เมลัสคิวล่านะครับมา หมู ตามไม่ชิงครับไม่เป็นไรดาบดีอยู่แปลงร่างด้วย รับได้โอ้โห โห เอาจริงคือวันนี้สีทองนี่ คือมันดีนะดีมากเลยแต่แบบ <laughs> สีลุงไม่มาครับโอเคตอนนี้ก็ 80% แล้วครับมาดูกันว่าต่อไปจะเป็น 100% หรือเปล่านะมา เฮ้ยตาชิงโอเคตาชิงถือกิ่งไม้ ไม่แปลงร่างไม่แปลงร่างไม่เป็นไรรับได้เถอะ โอเครับได้ครับ รับได้ยังมีลุ้นนะรับได้ยังมีลุ้นได้ไหมได้ไหม เฮ้ย โอ้โหสีทองครับ เมื่อกี้มันตัวมันหายนานนะเรียบร้อย โอเคสีทอง3อันครับ โหไซมอนนะครับไซมอนก็3ตัวครับต่อไปก็จะเป็นครั้งสุดท้ายของคลิปเราในวันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ King แดงไปปั้นลงทีมหรือเปล่านะเอาจริงคืออยากได้มากอะออกมาหน่อยเถอะได้โปรด3 2 1ผมขอแค่ตัวเดียว ป่ามาก็ได้ท้องฟ้าสดใสพระอาทิตย์ไม่มาครับโอเคไปแล้วครับ2โอเค ดีอยู่ดีอยู่ส่วนกลับด้วยเอาจริงมาเยอะๆครับมาเยอะๆคือถ้ามาเยอะๆเนี่ยเรายังมีลุ้น สีลุ้ง2ใบได้นะ
今度こそケリをつける。
คำลุ้งคำลุ้งต่อไปก็ขอสู้ชนะ มา เรียบร้อย yes พี่เบิ้มขอ2ใบ โอ้โหอันเดียวครับใบสุดท้ายเลย อุ้ย อุ้ยตัวที่2มา วิเวียนเอาจริงผมไม่เชื่อแหละวิเวียนมามันเนี่ย <laughs> คิวทันเดอร์แดงไปแล้วนะครับกอกิอุสครับ สำหรับกอกิอุสแผ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันทำของ UR ได้ด้วยนะ แชมเปี้ยนไทซู กิอุสอีกแล้วว่ะ มา ฮึบ อาซ่านะครับอาซ่า หัวเราะด้วย นักบวชรูนเท่าไหร่วะตัวที่เท่าไหร่6หรือ7วะ6แล้วกันผมตีต่างไป6นะ จูโดครับตัวที่7เจริโก้ ฮึบเฮ้ยมามัดอุ้ยน่าจะต่อไปหรือไม่อีกใบนะโอเค สูดลมหายใจลึกๆสูดตามคาถามามันนะโอเคพร้อมแล้วก็ King แดง ขอบคุณมากขอบคุณมาก
この魔力を存分に使える。
โอเค เจริโก้ครับ โอเค เรียบร้อย เอาจริงครับคือมันยากมากนะ อย่างที่บอกครับคือถ้าเกิดใครไม่รีบเนี่ยดองไว้ครับอย่ามาเปิดเลยตู้เนี่ย มันต้องแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะคือมัน1ใน6นะ1ใน6เลยอ่ะ ก็สำหรับคลิปเปิด Gacha ในวันนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมโดนไปทั้งหมด210เพชรนะครับ1การันตีตัว SSR ที่ออกมาก็มี2ตัวนะครับก็คือกิลทันเดอร์แดงกับเจริโก้เขียวครับเจริโก้เขียวเนี่ยเป็นตัวการันตีด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็คิดว่าเป็นคลิปชดใช้ดวงสำหรับตู้เมลัสคิวล่าฟ้าแดงไปแล้วกันครับซึ่งสุดท้ายนี้เนี่ยผมก็อยากจะเตือนเพื่อนๆอีกทีนะว่าถ้าใครไม่รีบจริงๆเก็บไว้เถอะครับตู้นี้อย่าไปเปิดเลยข้ามไปก่อนครับยังไม่ต้องรีบเปิดเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันยังมีตัวละครที่เราต้องเปิดอีกเยอะนะครับยิ่งไปกว่านั้นวันที่7นี้นะครับป่าแดงก็จะเข้าแล้วนะครับเพราะทาง Official เนี่ยประกาศมาแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมจากการเกลือตู้ King แดงด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามดูจนจบและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ